Hi Eddie, I'm YARDPIRUN. Welcome to my house.
รายการ Home Tour เป็นรายการสำหรับคนรักบ้าน หรืออยากมีบ้าน หรือกำลังจะซื้อบ้าน หรือกำลังผ่อนบ้าน หรือแม้แต่คนที่อยากรู้เรื่องของชาวบ้าน <laughs> ก็ดูได้ แนะนำให้ชวนพ่อ แม่ พี่ น้อง และคนที่เรารักมาดูด้วยกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนในครอบครัว และเพื่อหาแรงบันดาลใจในการตกแต่งบ้าน ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ความฝันก็คือ complete แล้วนะคะ เปิดบ้านแบบรายการ Open Door มหากาพย์การสร้างบ้านที่ยืดยาวและยาวนานมากๆ เกือบ1 ปีเต็มๆนะคะ ที่อยากทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างบ้านหลังนี้ วันนี้ก็มาถึงได้เปิดบ้านแบบที่เราตกแต่ง ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ 100% ก็ตาม แต่รู้สึกว่ารอไม่ได้แล้ว อยากจะอวดแล้ว อยากจะเปิดให้ได้รับชมแล้วว่า โอ้โห inspiration ต่างๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ prop ต่างๆ ที่เราเอามาตกแต่งบ้านเนี่ยจะสวยงามโดนใจขนาดไหน เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยค่ะ คือบ้านหลังเนี้ยถูกต่อเติมแล้วก็ปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ ประตูเนี้ยเราย้ายมาจากด้านหลังตรงนั้นนะคะ แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ สิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ1แหละแน่นอนท้าดานี่เลยสวยงามสำหรับประตู digital door lock อันนี้ของยูนิคอร์นะคะ คือชอบมากตรงที่เขาเนี่ยสามารถใส่ทั้งเลขรหัสได้ password ได้ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันอีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวอันเนี้ยรีวิวเพิ่มเติมให้ฟัง ส่วนตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นมูลี่นะคะ สีขาวนี่เปิดปิดรับแสงได้อะไรเงี้ย คือด้วยความกระจกเดิมของเขาอ่ะมันใส แล้วเรารู้สึกว่าความ privacy นิดนึงเราก็ได้ใส่เป็นมูลี่ แล้วก็ถ้าสังเกตตัวพื้น ตรงนี้เราจะทำเป็นปูนขัด แล้วก็ทำเป็น slope ขึ้นมา อันนี้เราก็จะเพิ่มม่านเข้ามานะคะ เพื่อให้มันดูแบบว่า soft ๆนุ่มๆ เพราะว่าบ้านเราประตูค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ก็เลยทำเพิ่มเป็นม่านดีกว่า อันนี้เป็นโถงทางเข้าบ้านด้านนี้ก็จะเข้ามาเริ่มมาเจอโซนต่างๆของในบ้านแล้วนะคะ เอาด้านนี้ก่อนไหม Welcome to my restroom ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำของแขกของทุกคนที่ใช้บริการ เพราะว่ามันอยู่ชั้นหนึ่ง จริงๆ ห้องนี้ยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวจะต้องมีม่านเพิ่มเติมเข้ามาตามแบบที่เราออกแบบไว้นะคะ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยห้องนี้จะเน้นเป็นสีดำแล้วก็สีขาว อันที่เราชอบมากๆของห้องนี้ก็คือพื้นนะคะ พื้นที่เป็นพื้นกระเบื้อง อันนี้เราเลือกของคอตโต้มา คืออย่างกระเบื้องตัวนี้ที่ชอบเลยหนึ่งคือลายของเขา มันเหมือนทราย เวลาเดินแล้วเหมือนเราเดินอยู่บนพื้นทราย จุดเด่นของเขาอีกอย่างนึงคือมันกันลื่นนะคะ ด้วยค่าของเขาคือ R10 เลย ที่สำคัญคือเขามีสารแบบยับยั้งแบคทีเรียนอกจากพื้นกระเบื้องที่ชอบแล้วใช่ไหมคะ ในห้องนี้ก็จะชอบอีกอย่างหนึ่งคือมูลี่เป็นมูลี่สีดำเนอะในบ้านเราจะใช้มูลี่3สีคือสีไม้สีขาวแล้วก็สีดำคือห้องนี้พอมันเป็นธีมดำก็พยายามจะใช้ทุกอย่างให้มันเป็นสีดำให้มันแบบคุมโทนกันอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกมีตู้กระจกมีตู้วางของนะคะ ในนี้ขออนุญาตไม่เปิดเพราะว่าค่อนข้างรกนิดนึงคือบ้านเราจะมีตู้เก็บของค่อนข้างเยอะนี่ก็เป็นห้องน้ำห้องแรกนะคะเราเปลี่ยนประตูตรงนี้จากเดิมเนี่ยน่าจะเป็นสีขาวเนาะแล้วก็มีการกรุเพิ่มเข้ามาให้มันเป็นสีไม้ เดินออกมาจากห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเจอกับนี้เลยจ้าแม่จ้า อันนี้คุณโบเขาโปรดปรานเขา love สุดๆของเขาเลยก็คือตู้รองเท้า คือเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้มันเป็นใต้บันไดแล้วทำเป็นแบบประตูเล็กๆสีขาวๆไว้เก็บของ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมุดเข้าไปเก็บของยาก เราก็เลยคิดค้นว่าทำเป็นตู้รองเท้าดีกว่า พื้นที่มันใช้ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็นี่เลย นะคะ อันนี้ได้กลิ่นก็คือรู้เลยว่าเป็นของคุณโบนะคะ ส่วนของดิฉันนั้นนี่เลย หนักกว่าเดิมเหรอ ให้คุณโบตู้สูงเพราะว่าชีส่วนสูงนะคะดิฉันเป็นคนที่ส่วนสูงไม่เยอะมากก็เอาตู้เตี้ยไป คือมันใส่รองเท้าได้เยอะมากอะเยอะมากๆกว่าที่เราคิดอีก แล้วก็มันสะดวกสบายมันทำให้บ้านดูเป็นระเบียบเนาะคือแบบปกติอะถ้าเกิดเราไม่มีตู้ตรงเนี้ยเราก็อาจจะวางแบบละเกะละกะตรงหน้าบ้านทำให้หน้าบ้านเรามันรกอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีรองเท้าเราไม่ได้ใส่ทุกคู่หรอกมันก็มีคู่ที่เราชอบ ซื้อมาบางทีไม่ค่อยได้ใส่เราอายัดไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาคัดเลือกอยู่ดีว่าบางคู่มันก็อาจจะต้องทิ้งไปจริง ๆอะไรเงี้ยตรงนี้เมื่อก่อนเป็นสีขาวเราก็ทำให้เป็นสีไม้นะคะ ให้มันแบบเป็นสีเป็นโทนเดียวกันกับตู้ตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็นี่ไงเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นทางเข้าบ้านที่เราเพิ่มเข้ามา เมื่อก่อนมันก็คือเป็นประตูสี่เหลี่ยมเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลยนะเราก็เปลี่ยนเป็นแบบประตูโค้งนะคะแล้วก็ใส่ม่านตรงนี้เข้าไป ให้มันดูแบบดู soft ดูละมุนเป็นอีกหนึ่งมุมที่แบบว่านึกออกไหมเดินเดินบ่งเดินแบบได้ สมมติว่าถ่ายทำคอนเทนต์ก็แบบ ชาลาน มันก็ดูน่ารักมันก็ดูแบบมันก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ดูละมุนดีอะไรเงี้ยทำให้บ้านเรามันมีความแบบความหวานความละมุนขึ้นนะคะถัดมาจากตรงนี้ก็จะเจอกับอีกหนึ่งประตู ได้ยินเสียงอะไรไหมจ๊ะนี่คือเสียงแจ้งเตือนว่าประตูได้ถูกล็อกแล้ว อันนี้คือยูนิคอร์ชอบมากชอบตั้งแต่หนึ่งคือเรื่องของดีไซน์เขาดูแบบทันสมัยหนึ่งคือมันสามารถสแกนลายนิ้วมือได้นี่ อันนี้คือผิดเป็นเจ้าของมันตัวปลอมสแกนให้ดีก็เป็นอย่างนี้ อันนี้คือเสียงที่ถูกต้องก็จะเข้าได้ถ้าจำรหัสได้ก็ใส่รหัสไปอย่างเป็นคนที่ไม่ชอบกดรหัสหรือว่าสมมติแบตเขาหมดแล้วก็มีสามารถมี master key คือมันเปิดปิดได้มันระบบมันค่อนข้างหลากหลายสำหรับประตูตัวนี้ก็เลยชอบมากๆเลยนะคะมันหนึ่งมันสวยงามสองมันก็ทำให้เราอุ่นใจเนาะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ขี้เกียจพกกุญแจเหมือนเราเพราะเราเป็นคนชอบลืมอันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปในห้องนี้ห้องนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะคะเป็นห้องออฟฟิศเมื่อก่อนห้องเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนโซนด้านนอกบ้านเลยเราไม่ได้ต้องการแบบนอกบ้านเยอะขนาดนั้นก็เลยให้เขาทำเป็นบล็อกแก้วตรงนี้ขึ้นมากลายเป็นว่าเราได้ห้องเก็บของขึ้นมาที่แบบใหญ่แบบกว้างขวางมากๆเดี๋ยวจริงๆอ่ะตรงเนี้ยห้องเนี้ยเราจะมีเพิ่มก็คือในส่วนของม่านเป็นม่านที่ไม่เหมือนห้องอื่นๆเราต้องการให้มันเป็นสีขาวแบบขาวล้วนแล้วก็เป็นม่านที่เก็บแสงได้เกือบ 100% เพื่อใช้ห้องนี้ในการแบบถ่ายอะไรต่างๆเนาะส่วนโต๊ะทำงานให้ทายจ้ะว่าโต๊ะไหนคือโต๊ะของดิฉัน A หรือ B จ๊ะ อันไหนคือโต๊ะอยากจ้าหวานแหววขนาดนี้ก็ต้องโต๊ะนี้ใช่ไหมคะคือโต๊ะเนี้ยชอบมากแล้วก็หาอยู่นานมากก็ได้ไปเจอโต๊ะนี้มานะคะก็คือของแบรนด์ Be Well ฟังก์ชันของเขาคือว่าเขาสามารถปรับขึ้นลงได้คนสูงเยอะก็อาจจะปรับขึ้นสูงหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็สีที่เราเลือกก็จะเป็นสีไม้ซึ่งเขามีอยู่หลายสีมากแล้วก็ขาเป็นสีขาวให้มันเข้ากับห้องของเราอะไรประมาณนี้นะคะวัสดุอุปกรณ์ก็คือดีนะคะกันน้ำแล้วก็มีความ cozy สวยงามเขาปรับได้สูงสุดน่าจะประมาณ125เซนติเมตรเลยนะคะเนี่ยประมาณนี้แล้วไม่ใช่ว่าแบบว่าฉันชอบความสูงเท่านี้ฉันก็จะเอาเท่านี้ไม่ได้นะแม่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่เหมาะมันอาจจะสูงเกินไปนะคะสมมติว่าห้องทำงานเนี้ยหรือว่าโต๊ะทำงานเนี้ยใช้งานหลายคนมันก็จะสามารถเซตได้ว่าเบอร์1เป็นของหยาดนะเบอร์2เป็นของน้องคนนั้นเบอร์3เป็นของน้องคนนี้คือเราเซตแล้วก็จำตัวเลขของตัวเองไว้ได้แต่ที่ชอบมากๆก็คือตัวเก้าอี้ตัวนี้ที่มันแบบว่าปรับแขนเข้าแขนออกสูงปรับต่ำได้อะไรเงี้ยถัดออกมาจากห้องออฟฟิศนะคะเราก็จะมาเจอกับมุมนี้เมื่อก่อนมันเป็นแค่แบบผนังเรียบๆเป็นแค่หนึ่งมุมของบ้านเฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเรียบไปนะคะเราก็มีการจัดทำเป็นตู้ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวอีก 3-4 เดือนในอนาคตเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยถัดมาจากมุมนี้นะคะเราก็จะมาเจอกับมุมเอามุมไหนก่อนซ้ายหรือขวาจิ้มชี้เอานี้ก่อนนะเอานี้ก่อนนะคะนี่คือมุมที่ทุกคนอยากจะเห็นมากที่สุดในบ้านของดิฉันนั่นก็คือ living room จ้ะแม่จ๋า ห้องนี้เป็นห้องที่อยากจัดเต็มกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นมันยากมากๆเราจะต้องเลือกที่มันตรงตามแบบพอจะเป็น japandi จริงๆอ่ะคือวัสดุอุปกรณ์ในบ้านมันจะต้องเป็นงานที่มันเป็นธรรมชาติมีความวาบิซาบิมีความฮึกอ่ะให้จิ้มเลยว่าจะเริ่มจากตรงไหนม่านไหมเราอยากได้ม่านที่มันมีความเป็นงานแบบงานถักทองงาน craft เขาก็ทำออกมาได้ดีเลยม่านตัวนี้เป็นของพาซายานะคะสีเนี้ยมันจะออกเป็นสีครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลอมเทานิดๆแล้วก็อันนี้เป็นม่านทึบแสงนะคะกันแสงได้เกือบแบบ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือม่านโปร่งแสงคือตัวนี้ม่านโปร่งแสงเนี่ยอยากเลือกเป็นสีขาววานิลาคือไม่ขาวล้วนไม่ขาวจั๊วตัวม่านหรือพวกมูลี่ทั้งหมดเนี่ยเราใช้ของพาซายาหมดเลยเพราะว่าเขามีทั้งม่านทั้งมูลี่แล้วก็เขาผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายเองแล้วก็เข้ามาติดตั้งให้เองชอบมากคือเขาติดไวมากคือวัน2วันเสร็จและนางเอกห้องเนี้ยยกให้โซฟาเพราะว่าตามหานานมากโจทย์มายากมากสำหรับเราคือ1เราแพ้ฝุ่น2เราไม่อยากทำความสะอาดบ่อยก็เลยได้โซฟาหนังพอเป็นโซฟาหนังมันจะเป็นยังไงมันจะเข้ากับบ้านเราไหมเราจะนอนแล้วสบายไหมโซฟาตัวเนี้ยตั้งชื่อเองเลยนะว่าคือโซฟาดูดวิญญาณดูดวิญญาณคือถ้าใครได้นั่งปุ๊บให้เลยไม่เกิน5นาทีหลับเลยนี่ความเก๋ของนางคือ อะยังไง ยังไง ชีปรับเอนนอนได้ด้วยระบบไฟฟ้าแล้วนอนได้จริงคือหลับมาหลายรอบแล้ว เพราะว่าหนึ่งโซฟามันนุ่ม เราเลือกความนุ่มความ firm ได้ แล้วคนที่ขี้ร้อนอะดูเหงื่อ ดูเหงื่อเวลาเราเปิดแอร์ทิ้งไว้แล้วเป็นโซฟาหนังแล้วพอมันนั่งคือมันแบบมันเย็นแบบมันเย็นทันทีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็จะมีช่องแบบเสียบชาร์จแบต USB ได้ตรงนี้ไม่ต้องแบบมีปลั๊กพลุงพลังอะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้ของ SK Home นะคะชอบชอบมากๆ แล้วก็พอเราได้โซฟาปุ๊บเราก็อ่ะมาเลยจ้ะเราก็ต้องหา prop อื่นๆใดๆเอามาเติมให้มันเข้ากับโซฟาของเราใช่ไหมคะตรงนี้เป็นพรมนะคะเป็นพรมที่หากันยากเหมือนกันกว่าจะได้ผืนนี้มานะคะ อันนี้เป็นของ Express Carpet อันนี้เป็นพรมนำเข้านะคะ คือความหนาความนุ่มของเขาอ่ะมันอยู่ในระดับที่พอดี มันเหมาะสำหรับคนที่แพ้ฝุ่นปูเสร็จแล้วก็ทำให้บ้านมันดู cozy homey มากขึ้น เวลาเพื่อนๆมากันหลายคนก็นั่งพื้นได้สะดวกอะไรเงี้ยแล้วหยาดก็ไปหาแบบเบาะอันเนี้ยมาเพิ่มเห็นไหมอันนี้ก็สั่งง่ายๆเลยในออนไลน์อะไรอย่างงี้นะคะ มีน่าจะมีเกือบทุกๆแอปแหละ ส่วนอันนี้ขออนุญาตภูมิใจนำเหนอเพราะว่าออกแบบเอง แต่ว่าก็ไม่ได้เอง 100%เพราะว่าเราก็ไปดูแบบใน Pinterest แหละเนาะอะไรเงี้ยตอนแรกอาจจะใช้เป็นโต๊ะไม้ ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเรามันไม้เยอะแล้ว ก็เลยหาหินจนไปเจอหิน terrazzo ของ Prodigy นะคะ เราชอบมากด้วยเนื้อหินของเขา มันทำให้บ้านมันดูแบบ homey มากๆเลยอะ่ะ มันดูเป็นแบบ luxury แบบไม่ได้ตะโกนอะ่ะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นทีวี เมื่อก่อนโครงการเขาทำไว้ทีวีไว้ฝั่งนี้ แต่เราก็สลับมาฝั่งนี้เพื่อให้แบบมันน่าจะเข้ากับ มูลี่ตรงนี้มากกว่า แล้วเราก็มีการ built-in ตู้ตรงนี้เพิ่มเข้ามา ซึ่ง interior บอกว่าการที่จะมีตู้ตรงนี้เราต้องเบิ้ลผนังออกมาพอเบิ้ลผนังออกมาเราก็รู้สึกว่าเออไม่อยากให้มันเสียพื้นที่หรือเสีย space เราก็เลยใช้ทำเป็นแบบเป็นตู้เก็บของ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเก็บนะคะนี่เห็นไหมเป็นตู้เก็บของแบบนี้ และนี่ก็คือมุม dining จ้าแม่จ๋าเป็นอีกหนึ่งมุมที่แบบเวลาคนขับรถผ่านบ้านเราแล้วก็จะต้องมองแบบ อะไรเงี้ยเขาก็มองเข้ามาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่หลาย ๆ คนชอบเนาะมันก็สวย แต่ว่ากว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละอันมาก็คือเลือดตาแทบกระเด็นในการไปตามหาพวกพ็อปตกแต่งชิ้นเล็กๆน้อยๆอยากได้มาจาก1คือ IKEA 2 H&M Home 3 ก็จตุจักร4ก็คือช้อปปิ้งจากออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆเนาะแล้วก็5 5ด้วยร้านญี่ปุ่นมือ 2 อันนี้คือชอบมากๆเลย แล้วด้านหลังตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ซึ่งเป็นต้นไม้ปลอมเลย เราก็ชอบความแบบ jungle ไงเรามันคือแบบว่าแบบโตมากับ Lion King แบบเฮ้เซเบนยาเซเบเฮบ้าเนี่ยเราก็อยากจะมีต้นไม้ในบ้านด้วยนึกออกไหมอย่างโต๊ะกินข้าวเนี่ยเหมือนจะแบบโต๊ะไม้ธรรมดาทั่วไป แต่กว่าจะได้น้องมาคือเลือกแล้วเลือกอีกหาแล้วหาอีกหนึ่งเราอยากได้ไม้ที่มันเป็นไม้จริง ๆ ทนไม่เป็นปลวกก็ search หาข้อมูลว่าอ่ะควรจะเป็นไม้สัก ซึ่งก็ไปเจอร้านนี้ที่เขามีหน้าร้านอยู่ที่จตุจักรข้อดีของไม้สักเก่าเนี่ยคือไม้สักมันเป็นไม้ที่มันมีมูลค่าอยู่แล้วเนาะมูลค่าเขาจะค่อยๆเพิ่มทวีคูณขึ้นไป ส่วนฝั่งเนี้ยเราไม่อยากให้มันเป็นเก้าอี้เหมือนด้านนู้นเราก็ทำเป็นม้านั่งนะคะ มากับเซตเดียวกันเลย แล้วก็เสริมเบาะแบบนุ่มๆเข้าไป อะไรอย่างเงี้ยคือ prop ในบ้านมันเยอะมากเนาะเอาเป็นว่าใครชอบชิ้นไหน cap เป็นรูปแล้วก็ทักมาถามในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวถ้าอะไรที่มีคนแบบว่าถามเยอะๆอยากอาจจะแบบถ่ายรูปรีวิวเพิ่มเติมให้หรืออาจจะรีวิวในคลิปใน TikTok อะไรประมาณนี้นะคะส่วนด้านหลังของดิฉันนั้นก็จะเป็นจะเรียกว่า pantry ก็ได้ประโยชน์ของเขาก็คือเราเอาไว้เป็นมุมแบบกิ๊บๆเก๋ๆเป็นมุมแบบว่าชงกาแฟได้สิ่งสำคัญที่สุดนะการจะสร้างบ้านเนี่ยให้มันเข้ากันหรือสวยเริ่มต้นที่พื้นเลยความฝันวัยเด็กของเราก็คืออยากจะมีบ้านที่เป็นพื้นไม้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ไม้จริงเนี่ยหนึ่งคือราคาสูงมากสองคือการดูแลรักษาการหาวัสดุทดแทนเช่นกระเบื้องยางอันเนี้ยตอบโจทย์สุดๆเลยเพราะว่า1คือสวยงามได้ feel เหมือนไม้เลย2ราคาไม่สูงเท่ากับไม้จริงๆ3ดูแลรักษาง่ายน้ำเหอะน้ำเหอะคืออะไรน้ำหกน้ำเลอะคือเช็ดถูคือไม่มีบวมนะคะแล้วก็ด้วยความเป็น click lock เนาะมันก็ติดตั้งง่ายอะไรอย่างเงี้ยอยากเลือกกระเบื้องยางนะคะเป็นของ LT by Cotto เนาะเขามีลายและสีให้เลือกเยอะมากเทคนิคคือเอามาเทียบกับเฟอร์นิเจอร์ที่เรามีมันจะได้แบบเข้ากันไม่อ่อนจนเกินไปหรือไม่เข้มจนเกินไปนะคะแล้วก็ด้วยขนาดที่มันแผ่นมันใหญ่มากเนาะมันทำให้บ้านอ่ะมันดูโปร่งดูกว้างไม่ลายตานะคะอันนี้คือชอบมากๆสำหรับแบบกระเบื้องยางตัวนี้ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่เราชอบมากๆเหมือนกันด้วยวัสดุที่ใช้นะคะหนึ่งก็คือสังเกตไหมด้านล่างเนี้ยด้านล่างเคาน์เตอร์จะเป็นดินเผาที่สั่งทำเลยอันนี้เราให้โจทย์กับ interior ว่าเราอยากได้ดินเผาไว้ในบ้านสักส่วนหนึ่งเขาก็ดีไซน์ออกมาในส่วนของเคาน์เตอร์ตรงนี้เก็บของได้จุของได้แบบอลังการงานสร้างแล้วก็ส่วนตัว top หินด้านบนเนี้ยก็คือ top หินเดียวกับโต๊ะกลางก็คือหิน terrazzo ของ Prodigy นะคะคือยังไงเวลามีเคาน์เตอร์ top มันก็ต้องเป็นหินเพราะมันสวยกว่าใช่ไหมแต่พอเป็นหินอ่อนอ่ะมันดูแบบมันไม่ค่อยเข้ากับบ้านเราเท่าไหร่อันนี้เขาก็มีสีมีรหัสนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ว่าคือเป็นสีอะไรนะคะเพราะว่าอย่างของ Prodigy อ่ะเขามีสีให้เลือกเยอะมาก
เป็นหินเทียมที่ให้ผิวสัมผัสเหมือนหินจริงทนทานต่อการใช้งานดูแลทำความสะอาดง่ายและทนต่อการดูดซึมน้ำมากถึง 90%
เพราะมันมีการเคลือบมาอย่างดีถัดมาจากโซน pantry ตรงนี้นะคะก็จะเจอกับประตูครัวจ้า จริงๆประตูตรงนี้มันมีอยู่แล้วของประตูเดิมโครงการแต่เป็นประตูแบบเปิดปิดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเราก็ทำใหม่ให้มันเป็นแบบโค้งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบ soft ๆละมุนละมุนนะคะแล้วก็เปิดปิดไว้กันกลิ่นได้เวลาเราทำกับข้าวอะไรเงี้ยห้องครัวก็เป็นอีกห้องนึงที่หยาดค่อนข้างแบบใส่ใจแล้วก็จัดเต็มเนี่ยเห็นไหมอันนี้เคาน์เตอร์จริงๆโครงการมีเคาน์เตอร์ไว้ให้ทั้งข้างบนข้างล่างเราก็ทุบรื้อของเขาออกหมดเลยแล้วก็ทำใหม่มีหลายส่วนที่อยากจะพูดถึงเช่น ด้วยความที่เรามีพื้นที่ครัวน้อยแต่เราก็อยากจะมีโต๊ะไว้ถ่ายทำรายการไว้อะไรต่างๆอย่าง top หินนะอันนี้ก็คือหิน terrazzo เหมือนกันของ Prodigy เหมือนกันแต่ว่าคนละลายกับที่ใช้กับ pantry แล้วก็โต๊ะกลางเนาะลายมันจะเล็กลงมันจะทำให้ดูแบบเรียบเนียนไปกับแบบดีไซน์ต่างๆของครัวอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญมากๆก็คือ
เขาเป็นวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ในห้องนี้ก็1มีเคาน์เตอร์เนาะที่เราทำขึ้นมาใหม่นะคะด้านบนเป็น top หินด้านล่างก็จะเป็นตู้ไม้อะไรอย่างเงี้ยเก็บของที่ อาจจะรกรุงรังเราก็จะยัดเข้าไปในตู้ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องดูดควัน มีเตาไฟฟ้า แล้วก็มีเตาอบ อันนี้ของ Eve Kitchen ทั้งหมดเลยรวมถึงซิงค์น้ำตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ มีแบบก๊อกที่แบบดึงสายมาฉีดล้างได้อะไรเงี้ย ก็ทำให้ใช้งานสะดวกนะคะ อันนี้ชั้นวางเราก็ซื้อมาเพิ่ม โซนเนี้ยคุณโบเขาทำเป็นโซนเครื่องดื่มก็คือโซนกาแฟ ซึ่งอุปกรณ์ก็คือ Starbucks คือร้องไห้แล้ว Amazon คือมาขอสูตรจะเอาไปทิ้ง จะเอาไปทิ้ง อันนี้ก็เป็นเครื่องล้างจานเล็กบ้านเรามีเครื่องล้างจาน2เครื่อง อันนี้เป็นเครื่องเล็กเอาไว้ล้างแก้วหรือเอาไว้ล้างจานชามที่แบบวันไหนเราใช้แบบไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นของซัมซุงนะคะ ชอบมากๆเหมือนกันก็คือจุอาหารได้แบบปาร์ตี้แบบ 20-30 คนได้เลยอะมุมนี้ก็เป็นมุมกึ่งครัวไทย กึ่งครัวฝรั่ง กึ่งครัวแบบอีสาน ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้ก็จะมีหลากหลายเครื่องเหมือนกันนะเครื่องแรกก็เป็นเครื่องกรองน้ำดื่ม อย่างในตู้เย็นเราจะเป็นน้ำเย็นใช่ไหมเราก็จะเอาไว้ดื่มได้เลย อย่างตรงนี้คือนอกจากจะดื่มได้เลย เราเอาไว้ทำอาหารได้ด้วย รุ่นนี้เป็นรุ่น Fountain นะคะของ Stiebel หัวของเขาอะเนี่ยเราสามารถเติมน้ำตรงนี้ได้ เราสามารถเอาหม้อมาตั้งแล้วเติมได้ คือมันค่อนข้างแบบใช้งานสะดวกอะคือถ้าเป็นพวกเครื่องกรองน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น หรือว่าไส้กรองต่างๆ ทั้งบ้านเราจะใช้ Stiebel หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประตูของห้องครัวนะคะ เอาไว้แบบกั้นกลิ่นเวลาเราทำอาหารใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า ตู้อบถนอมผ้าของซัมซุงที่ love มากๆ เพราะว่าเครื่องใหญ่อลังการใช้งานง่ายใช้สอยสะดวก อีกหนึ่งประตูจ้า บ้านนี้ก็คือประตูเยอะมาก ส่วนนี้ก็เป็นโซนซักล้างที่เราเนี่ยต่อเติมออกมา แล้วก็ก่อผนังขึ้นมาทำหลังคาขึ้นมา ซึ่งหลังคาก็จะมี2โซน ตัวนี้จะใส่เป็นหลังคาทึบ แต่ว่าถ้าฝั่งเนี้ยเราจะใส่เป็นหลังคาโปร่ง เพื่อที่เราสามารถตากผ้าได้ ไม่ได้กลัวว่าเพื่อนบ้านจะมาขโมยผ้าเรานะ เรากลัวว่ากางเกงในของเรามันจะปลิวไปหาบ้านเพื่อนบ้านนึกออกไหมคือมังกี้เรามันค่อนข้างซนนึกออกไหมมันใช้งานได้จริงหนึ่งเวลาฝนตกเราก็ยังตากผ้าได้นะคะ หรือว่าเวลาแบบแดดร้อนมากๆ มันก็ทำให้เราไม่ได้ร้อนจนเกินไปในการที่จะออกมาตากผ้าอะไรเงี้ย ไม่พอฝั่งนี้เราก็ต่อเติมเป็นโซนเดียวกันเลย จริงๆบ้านหลังเนี้ยอยากเพิ่งเข้ามาอยู่ได้เดือนนิดๆคือของมันยังแบบยังไม่ได้เสร็จแบบ 100% เนาะอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของห้องนี้ก็คือนี่เลย เอ๊ะอะไรยังไงเล่าสินี่ก็คือเคล็ดลับที่ทำให้น้ำสะอาดน้ำน่าดื่มน่าใช้ นั่นก็คือ แว่นส่องขยาย <laughs> ไม่ใช่ไส้กรองเครื่องกรองน้ำคือเขาจะช่วยกรองทุกอย่างที่มันทำให้น้ำไม่สะอาดเช่นพวกหินปูนสนิมกลิ่นคราบสกปรกรอยแตกของท่อหรืออะไรก็ตามคือกรองทุกสิ่งอย่างอันนี้ก็ของ Stiebel เหมือนกันอันนี้สำคัญนะคือหลายคนนะไม่ได้ใส่ใจเครื่องกรองน้ำแบบนี้ใช่ไหมเราซื้อสุขภัณฑ์หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ของเราอะดีๆใช่ไหมเราก็อยากจะให้มันอยู่ได้นานเช่นกระเบื้องอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่กรองน้ำน้ำมันก็จะสกปรกเป็นหินปูนด้วยทำให้เราต้องมาทำความสะอาดกันบ่อยๆแต่ถ้าเรากรองน้ำเสร็จน้ำมันสะอาดก็ทำให้เราไม่ต้องแบบดูแลรักษาคือเหมือนช่วยเราทำให้เราดูแลรักษาบ้านง่ายขึ้นนะคะแล้วก็โซนนี้ที่ยังโล่งแล้วก็ยังว่างอยู่ตรงเนี้ยจริงๆเราเหลือพื้นที่ไว้ให้สำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยบ้านเราที่มันขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยค่าไฟที่ แพงเหลือแพงเหลือเกินนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าติดโซลาร์เซลล์เถอะซึ่งตอนนี้ก็กำลังหาข้อมูลอยู่เหมือนกันว่าติดของแบรนด์ไหนดีอะไรยังไงดีใครมี contact หรืออะไรแนะนำกันมาได้เลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของชั้น 1 นะคะ เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดูว่าชั้น 2 เป็นยังไงบ้าง ใครที่ชื่นชอบนะคะ prop หรืออุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นไหนนะ แคปรูปแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถามได้ถ้าอยากจำได้ทั้งชื่อรุ่นหรือแบรนด์ต่างๆ เดี๋ยวจะพยายามแท็กให้นะคะ ก็รอติดตามกันได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างบ้านหลังนี้ของหยาดเนาะขอบคุณที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็กำลังใจกันมาเรื่อยๆนะคะ ใครที่ชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้หยาดด้วยวันนี้ลาไปแล้วเจอกัน EP หน้ากับชั้น 2 นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว bye bye thank you for coming to my house.